ก็สวัสดีครับเพื่อนๆทุกท่านนะครับผมก็วันนี้พบกับผมคมบ้านภูนะครับช่วง diy นะครับวันนี้ก็จะพาทุกท่านมาชม แอมป์จิ๋ว ZKTB21 นะครับตัวนี้เป็น ตัวโมนะครับตัวนี้ก็ บอกเลยว่ามันสุดยอดมากนะครับตรงนี้ที่ผมโมเข้าไปก็จะมีนะครับ เพิ่ม capa super capa เลยก็ว่าได้ 30,000 UF นะครับตัวนี้ 30,000 UF ตัวเดียวไปเลย35โวลต์นะครับมันอยู่ข้างล่างเนาะ30,000 UF 35โวลต์นะครับ แล้วก็ มีเพิ่มอีกจุดหนึ่งก็คือนี่ใส่เข้าไปกับเจ้าตัว capa ตัวเล็กตัวนี้นะครับ ตัวนี้จะเป็น 6,800 UF นะครับ35โวลต์ตัวนี้ต่อขนานเข้าไปเลย ตัวเก่าเขาจะเป็นอยู่ที่470 UF 35โวลต์นะครับตัวเก่าเขาเราต่อขนานเข้าไปเลยนะครับ แล้วก็มีการเพิ่มพัดลม12โวลต์เข้าไปตัวนี้ พัดลมระบายความร้อนนะครับแบบมีไฟนะตัวนี้มัน เกะกะไอ้เจ้าคาปาผมก็เลยต้องยกทำเสา ยกสูงขึ้นมานะครับขึ้นมาแบบนี้ เสาขึ้นนะครับ เพื่อให้มันอยู่ข้างบนแล้วก็เป็นการระบายความร้อนไปในตัวด้วยเนาะ ถือว่า เป็นอีกไอเดียหนึ่งที่ทุกคนสามารถนำไปใช้ได้นะครับ แล้วก็ส่วนการต่อพัดลมนะครับ ผมก็ต่อเข้ากับ ทาง สายไฟเข้าด้านล่างเลยนะครับ DC 12 โวลต์นะครับ ก็เนี่ยบวกกับลบใส่เข้าไปเลยตามเส้นนะครับ ก็สำหรับตัวพัดลมนะครับถ้าใครใช้ไฟ 24 โวลต์ก็ให้ใช้ เจ้าพัดลมเนี่ยเป็น 24 โวลต์นะครับ เดี๋ยวมันจะขาดเอา ก็สำหรับตัวนี้ลูกค้าเอาไปใช้ไฟ 12 โวลต์นะครับผมก็เลย โมให้โดยใช้พัดลม 12 โวลต์เข้าไปนะครับผม แต่ถ้าใคร จะแบบ ชอบตัวแรงใส่ไฟแรงก็ตัวนี้ให้ไปซื้อไฟ ที่รับได้ 24 โวลต์นะครับถึงเราเอาไปใช้ 12 โวลต์ก็ได้นะเพราะว่ามันพัดลมมันจะ หมุนตามแรงดันนะครับแรงดัน 12 โวลต์ ก็หมุนได้ถ้าเป็นตัว 24 โวลต์นะ ก็สามารถใช้ไฟ 12 แล้วก็ไฟ 24 ได้เลยถ้าไฟ ตัว 24 โวลต์นะครับตัวนี้ลูกค้าเอาไปใช้ 12 โวลต์ไม่เกิน 16 นะครับสามารถใช้ได้เนาะ ก็เดี๋ยวผมจะต่อให้ดูนะครับ ผมจะ เสียบไฟให้ดูว่า ใส่ไปแล้วมันจะเป็นยังไง อันนี้ผมต่อตรงกับบอร์ดแล้วนะ ตัวพัดลมนะครับ นี่เราก็จำสายปุ๊บก็ติดเลย ปุ๊บโอเค นี่นะครับ พัดลมทำงานทันทีนะครับเมื่อมีกระแสไฟเข้า เนาะ ก็เพิ่มความสวยงามไปในตัวนะครับ ใครจะเปลือยแบบนี้ก็ได้นะหรือว่าจะเพิ่มตัว ฝาหลังที่เขาแถมมาให้ด้วยก็ได้นะครับ แต่ผมมองว่าใช้ในบ้านหรือว่าเอาไปทำบอร์ดก็ มันจะสูงไปอันนี้ก็คือลูกค้าเนี่ย เขาเอาวางหลังตู้ลำโพงแบบนั้นนะครับ จะวางหลังตู้ลำโพงไปด้านหลังแล้วก็ใช้งานได้เลยลูกค้าไม่ได้เอาไปใส่บลูทูธผมก็เลยยกสูงให้ไปเลย โอเคอันนี้ก็เป็นไอเดียหนึ่งนะครับในการโมนะครับ ก็หลายๆคนก็เอาไปปรับใช้ได้นะครับผมโอเค สวยสดงดงาม วิบวับวิบวับ นี่นะครับ ส่วนใครถ้าอยากให้มัน ติดตอนกดสวิตช์ก็ไปต่อใส่ ตรงขั้วบวกก็ไปต่อตรงสวิตช์นะครับสวิตช์ขั้วบวกนะครับผม โอเคครับ ก็ หลังจากที่ประกอบเสร็จเรียบร้อยนะครับผมก็ออกมาทรงนี้เนาะผมประกอบแบบใหม่ ตัดตัวนี้ออกไปเลยเดี๋ยวเพราะว่าข้างบนมันปิดไม่ได้แล้วมันจะบังพัดลม ก็เลยต้องตัดแผ่น ฝาบนนะครับมาต่อแบบนี้นะครับเพื่อให้ดูง่ายๆนะครับ อันนี้ลูกค้าสั่งไปวางกับโต๊ะ นะครับไม่ได้เอาไปใส่ตู้บลูทูธเนาะก็เลยทำทรงนี้ให้ เปิดทั้งวันไม่มีตัดครับพัดลมโคตรเย็น เย็นทั่วถึงแน่นอน โอเคนะครับผมถ้าใครสนใจก็ติดต่อทางเฟซทางไลน์ผมได้เลยนะครับผม รุ่น MT21 นะครับก็ทำรุ่น TB21 ก็ทำนะครับรุ่นใหญ่ก็ทำนะครับ HT21 AS21 อยากได้รุ่นไหนบอกได้นะครับนี่คาปาบิ๊กบูมซูเปอร์ เขาเรียกอะไร ซูเปอร์คาปาเลยก็ว่าได้ ลูกเดียวจบนะครับ 33,000 UF 35 โวลต์ตัวนี้ครับพ่วงกับฝั่งนี้ไปด้วย นี่ ฝากกดไลค์กดติดโอเคนะครับตอนนี้ก็อยู่ในช่วงทดลอง ต่ออุปกรณ์ทั้งหมดนะครับหลังจากที่โมเรียบร้อยแล้ว ตรงนี้เป็น switching นะครับ switching แล้วก็เดินสายไฟบวกลบเดินสายไฟบ้านนะครับเนี่ย เดินสายไฟบ้านมานะครับเข้าปลั๊กนะครับโอเคแล้วก็เดินสายไฟบวกกับลบนะครับ เพื่อจะเข้าตัวแอมเนาะ ถ้าเราต่อเรียบร้อยแบบนี้แล้ว ด้านหลังก็จะเป็น สาย พ่วง ลำโพงนะครับบวกกับลบใส่ปกติไปเลย นี่นะครับ ต่อซับนะครับบวกลบต่อกลางแหลม บวกลบนะครับผม ต่อให้ถูกนะครับ เข้าลำโพงเนาะ เข้าลำโพงโอเค หลังจากเรา เสียบปลั๊กอะไรเรียบร้อยแล้วก็เปิดสวิตช์ ตัวนี้ก็คือ switching เปิด สวิตช์ที่ปลั๊กพ่วงตรงนี้ปั๊บนะครับ ก็ ไฟเข้านะครับ สัญลักษณ์ตัวนี้เนาะไฟเขียว switching ทำงานแล้วนะครับ แล้วก็เรามาเปิดสวิตช์ของ power amp ปั๊บ โอเคไฟพัดลมทำงานนะครับแต่ว่าตัวเครื่องยังไม่ทำงานนะครับเราต้องหมุน สวิตช์นี้ก่อน ให้มัน1แก๊กนะครับ โอเค ก็จะมีไฟสีฟ้า ตรงนี้อันนี้คือ ไฟบอกว่า power amp ไฟเข้าแล้วพร้อมทำงานนะครับ โอเค แล้วเราก็มาเชื่อม ตัวบลูทูธกัน นะครับ เช็คบลูทูธก่อน โอเคตอนนี้เชื่อมเสร็จแล้วนะครับจะเป็นชื่อตรงนี้ WZBT50 แต่เรามาลองเปิดเพลงกันดูนะครับ โอเค เดี๋ยวผมหาเพลงก่อนนะครับ โอเค เพลงแดนไม่มีลิขสิทธิ์หรือกันเนาะ เทสไป โอเค สัญญาณเสียงออกแล้วนะครับ สัญญาณเสียงมาแล้วที่ลำโพง โอเคเดี๋ยวลองเทสดูก่อนนะครับ ผมจะปรับไปเรื่อยๆนะครับ เสียงเบสมาเต็มสุดยอด อันนี้เปิดแค่ครึ่งเดียวนะครับ อันนี้เปิดแค่ครึ่งเดียวนะเดี๋ยวให้ดูใกล้ๆ อันนี้ตัวหลังโมนะครับ อันนี้วอลลุ่ม นิดเดียว อันนี้เบส อันนี้วอลลุ่มเบสแหลม เสียงเบสของตัวแหลมแล้วก็อันนี้ตัว วอลลุ่มหลักนะครับวอลลุ่มรวม เอาเรื่องเอาเรื่อง นี่ครับวอลลุ่มเรียงตามนี้เนาะ อันนี้เมนหลัก อันนี้คือเลขแค่นี้นะครับ ตัวนี้ switching 12 โวลต์นะครับ 20 แอมป์นะครับ ตัวนี้นะครับ switching 12 โวลต์ 20 แอมป์นะครับ <coughs> จัดเต็ม ก็เพียงพอสำหรับการใช้ไฟบ้านนะครับผม ก็ตัวนี้เป็นสวิตช์นะครับ 12 ถึง 24 โวลต์นะครับ ตรงนี้ทนกระแสอยู่ที่ประมาณ 60 แอมป์ได้นะครับ อย่างดี โมใส่ให้เรียบร้อย ชุดนี้ก็ส่งลูกค้า <coughs> สกลนครนะครับผมลูกค้าทางอีสาน ขอสุดจัดหนัก โอเคนะครับผม ก็รีวิวเพียงเท่านี้นะครับสำหรับ ตัวที่โมแล้วนะครับ ตัวนี้ที่เป็น TB21 นะครับ ZK-TB21 ก็ถ้าใครสนใจนะครับ ก็แอดไลน์ผมมาได้เลยนะครับ ต้องการตัวที่โมเรียบร้อยทรงนี้ หรือว่าจะเอาทรงอื่นก็ได้นะครับ เดี๋ยว คุยรายละเอียดกันทางไลน์นะครับ ราคาก็เป็นกันเองนะครับรับรองว่า หนักเบสหนักแน่นอนนะครับผมสำหรับวันนี้ก็ขอ ลาทุกท่านไปก่อนนะครับ